Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that. Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror, I'm not too hard to do. I got the superstar glow, so ooh. To the boogie A side step right left to my beat. I like the moon rock with me, baby. Know that I got
เมื่อคืนพี่นิ่มกับพี่วินนี่หลับสบายไหมคะ
พอถึงหมอนปุ๊บภาพตัดเลยนอนหลับสบายมากเขาบอกว่าเมื่อคืนเราไม่ได้เปิดแอร์กันนะฮะเปิดหน้าต่าง
ภาพตัดเลย ไม่จริงป่ะ อุ้ยดีงาม
อากาศดีมากตื่นเช้ามาก็ สระว่ายน้ำสวยมากที่นี่
อ
แต่เมื่อืเช้าเราไปปั่นจักรยานอากาศดีนะ
ม โอ้โหอันนี้แบบฟินมากฟินฟินแบบฟินเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะถ้ามาที่นี่เนี่ยก็คือต้องแบบอยู่ในเนี้ยไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยถ้ามาเป็นครอบครัวก็คุณพ่อก็ไปตีกอล์ฟแล้วก็คุณแม่ก็พาลูกๆไปทำ
ชอบชอบ
activity นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
และที่สำคัญคาเฟ่จะเปิดตัวเร็วๆนี้
เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งเลยจริงๆแบบอยากแนะนำมากๆเพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็ทำกิจกรรมกันแบบเต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่ชอบที่สุดคือได้ขี่รถคลาสสิกค่ะ
แต่ที่ชอบที่สุดคือได้ขี่ม้า
อื
น้องท็อปกัน
ม กฤษณา <laughs> เมื่อวานแบบว่าน่ารักเนาะน้องแบบ
หนูเห็นพวกพี่มีความสุขหนูก็มีความสุข
โอ
โอ้๊
ย
ย
น้องเออใช่
น้องมันเป็นนางฟ้า
นักสวรรค์
When the nights get colder and
ไหนดูสิคะ Villa two bedroom เป็นยังไงบ้าง
But that moment when you look yourself right in the eye, then you say, I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move. Yeah, let's break our plans and live just like we're golden and rolling like we're dancing fools. We don't need to worry, 'cause when we fall, we know how to land.
สวยสวยอ่ะ
ที่นี่ชิลมากเลยเนาะบรรยากาศก็ดี เพราะว่าเขาจะเป็น Villa สำหรับแยกเป็นหลังๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีความส่วนตัวสุดๆไม่ชนกับใครและก็ไม่เห็นใครด้วย
อืม
เราไปทำชากันเถอะ
คิดว่าเรา
เราอยาก
หรอ
มาทำชากันเลยมะ
ดื่มชา
โอเค นั้นก็เดี๋ยวเราไปดื่มชากันดีกว่า
เออ ได้เวลาดื่มชากันหน่อย
ปะ
ไป
ดอกไม้มาแล้วค่ะ
เย้
งามอ่ะงั้น
ไหนดูสิ ปักเข้าไปเลย
จัดจัด อ้า
ปึ๊บเดี๋ยวนะขอเป็นแดงอยู่ตรงกลางกันละกัน
อุ้ยสวยมากอ่ะ
โอเคที่เราขาดไม่ได้ก็คือ ชีวินของพวกเรา หืมเอานี้ใส่ก่อนดีกว่าจ้ะ
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะขอน้ำร้อนเลย
ได้ค่ะ
แล้ววันนี้เรามาด้วยเซตชาเซตอะไรคะ
น่ารักที่สุด
อยากเห็นถ้วยชาของวินนี่จังเลย
ก็เป็นแบบ blue and white เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ไหมแสดงว่าหนูอะ
อุ้ยสีชาสวยมาก
วินนี่เอ้ยพี่นะนอกจากที่หนูจะเตรียมชาหอมๆมาให้กับพวกเราทุกทริปแล้วอะหนูยังเตรียมเสื้อผ้าที่แบบ
ชาหอม
บอกเลยว่ามันสุดมาก
ก็พี่วินนี่เขาเป็นสไตลิสต์
โอ้ย
ไม่คือตอนแรกที่เราคุยกันน่ะเราไม่ได้แบบว่า
ไม่ตั้งใจว่าจะเยอะขนาดนี้
ขนาดนี้อะนึกออก
เวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมเราก็อยากจะใส่ชุดสวยๆ
อื
แล้วเราก็อยากจะโชว์เพื่อนว่าเรามีชุดสวยๆกับสถานที่สวยๆ
ม อืมอืมอืม
วิวดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมาะกับชุดสวยๆแบบนี้เนาะ
ทริปนี้เรายังต้องแบบขอบคุณเสื้อพิโก้
โอ้
สวยมากมิวส์นะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณมาก ๆ เลยตอนที่พวกเราไปถ่ายแฟชั่นกันที่โรงเก็บมา นั่นคือเป็นเสื้อของพี่โก้ที่แบบ
สวย
สวยมากคอลเลคชันนี้สวยมากค่ะ แล้วก็ลงกลับมาที่นี่ก็สวยด้วยแล้วโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบเข้าลงตัวได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ
ใช่ ใช่ แต่พี่ชอบนะพี่ชอบเสื้อผ้าของพี่โก้นะพี่ชอบสไตล์นี้อยู่แล้ววินนี่ก็รู้
ใช่
เออ
ก็ตามง่ายๆเลยเสื้อของพี่โก้ก็ที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งเป็นโซนไทยดีไซเนอร์ของพารา
ขึ้นเบอร์ไว้ดีกว่า
ใช่สวยสวยสวยจริงๆอยากให้ลองไปดูกันมัน
กอนนะคะ
แล้วทริปนี้พี่เป็นไงบ้างอะทริปเนี้ยไปทำนู่นทำนี่มาสนุกไหม
ทำให้แบบ
มีความรู้สึกว่าไม่พอด้วยกิจกรรมที่มีในโรงแรมที่มันเยอะมากจนแบบแบ่งเวลาแทบจะไม่ทันแล้วก็ไม่พอจริงๆนะจริงๆรอบหน้าถ้ามาที่นี่อีกควรจะแบบสัก2 คืน2 คืน3วัน
สองคืน ใช่ใช่
นะว่ากำลังดีนะครับ
ใช่ต้องขอบคุณที่นี่มากๆเลยอะที่แบบว่าทำสถานที่สวยๆให้แบบทุกคนเข้ามาแบบเยี่ยมชมมาแล้วมันก็มีความสุขนะเนาะกลับไปก็เหมือนเดิมพวกเรา happy เนาะไป
มี
recharge ตัวเองอีกรอบนึงฝากติดตามนะคะ EP หน้าของเราจะไปที่ไหนนะคะแต่วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาสัมผัสอากาศหนาวที่แรนโชชาญวีเขาใหญ่นะคะที่นี่มากันนะตามพวกเราลองดูกันนะคะว่าจะชอบหรือเปล่า
อะไรอะ
ทิศ
หนูไม่มีขนมอะ
อ่ะ
หนูไม่มีขนม
อ่ะ
หนูหา
ป้าเดี๋ยวพาไป
โอเคไป
ขนมไม่เจอ
ซื้อขนมเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวไป
หนูอยากกินขนมอะ
ซื้อขนม เดี๋ยวพาไปซื้อ
ไปนั้นเดี๋ยวไปนั้นเดี๋ยวต้องพาเด็กไปหาขนมก่อนนะคะโอเคเราจะฝากทุกอย่างไว้ข้างล่างนี้นะคะไงก็ ติดตามพวกเราใน EP ต่อไปด้วยนะคะ
Three Times Journey นะคะฝากกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
เย้นะคะงั้นวันนี้ก็ไปก่อนนะเดี๋ยวพาเด็กไปกินขนมก่อนงอแงแล้วเนี่ย
โอเค
หิวด้วย
อาหารที่นี่นะฮะไม่ใส่ชูรสแล้วก็อาหารทุกจานภรรยาผมทำเองนะครับผักตัดใหม่ทุกวันเราไม่เอาผักค้างคืนทำอาหารนะฮะค่อยๆดูครับเดี๋ยวผมจะสั่งซีซ่ามาให้ก่อนนะครับเป็นรองท้องก่อนเนาะ
ดีมาก
เอผัดหมี่
น่ากินทุกอย่างเลยจะบอกว่า
เออวีแกนเอาวีแกน
เฮ้ยแบบ
โอเค ผมก็แนะนำตัวผมชื่อบอยนะฮะก็เป็นน้องคนเล็กที่นี่
ค่ะ
ที่เป็น Family Farm ผมจะรับเฉพาะลูกค้าจองนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำผลไม้สกัดเป็น cold press เป็น signature ของเรานะฮะ
คืออะไร
หนึ่งแก้วผมใช้ผักผลไม้ครึ่งกิโล ไม่ใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมเลยนะฮะ ตัวแรกสีแดงบีทรูทแอปเปิลเขียวแกนสับปะรด
อืม อืม
บีทรูทบำรุงเลือดต้านเนื้องอกเหมาะกับผู้หญิง
อืม
นะฮะ สีเขียวเป็น kale
อือหือ
kale เป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก
ค่ะ
ค่ะ
สีส้มแครอทนำสุดท้ายผลไม้สีเขียวสีเหลือง
But all my tears have been used up.
อันนี้ก็เป็นมื้อพิเศษอีกหนึ่งมื้อนะคะ เราอยู่ที่ตาวีฟาร์มเขาใหญ่นะคะ ดูอาหารสิ นี่ถ้าไม่จองไม่ได้ทานนะคะ
และที่สำคัญมาที่นี่ต้องห้ามใจร้อน
ใช
ทุกอย่างจะมาแบบคือจะสดใหม่
่ ใช่ ใช่ใช่
สะอาดมากค่ะ
แต่ที่ชอบ
อาหารที่นี่เขาไม่ใส่ผงชูรสผักคือเก็บแบบสดใหม่ทุกวัน แล้วก็จะมีน้ำผลไม้มีอะไรเงี้ยเยอะด้วยค่ะ
อืม ที่ชอบมากๆก็คือว่ามันได้กินผักเป็นผักที่มันหวานอะกินเฉยๆเนี่ยมันก็หวานมากๆเลยเนาะ
ถ้าเกิดใครจะสนใจ
อืม
ติดตามพวกเรามาก็เดี๋ยวฝากที่อยู่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ
ใช่
ตาวีฟาร์มเขาใหญ่
ใช่ อยากให้ทุกคนมาลองชิมกันดูนะคะ ลองมาทานอาหารออร์แกนิกที่นี่ดูนะคะ เมนูเยอะมากเลือกได้ตามใจชอบ
รับรองไม่ผิดหวังค่ะ อ๋อจีแล้วเราก็กลับมาที่ลาเบลิสนะคะ
ด้านหน้าก็จะมีร้านกาแฟชื่อ
แล้ว
Rabbit Cafe ซึ่งติด Top 10 ของคนมาเขาใหญ่ต้องมาที่นี่
เป็นแบบสไตล์แบบร้านคาเฟ่แบบมินิมอลน่ารักน่ารักไปค่ะเราไปดูข้างในมีอะไรกัน ต่ออุณหภูมิก่อน เดี๋ยวดูสิ
อยากต้องการกาแฟด่วนๆ
คนนี้กาแฟค่ะต้องตื่น
กาแฟที่นี่เขามีขนมด้วยนะมีครัวซองมีอะไรอย่างเงี้ย
อัลมอนด์หนึ่ง
ไปเราไปดูซิว่าข้างนอกมี บรรยากาศยังไงบ้าง
No, I care,
แล้วเดี๋ยว
but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna Cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love.